ยงแคน แอนอรดี
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่น ผู้สาวจากเมืองขอนแคน ดินแดนพระเจ้าใหญ่ซำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้น ด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรปู่ใหญ่ซำสูง โปรดเมตตา อีหล่าแน่เด้อ สวัสดีจ้า ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองซำสูง ขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุง เส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตา จากวันนั้นมาเริ่มต้นมาจากศรีกระโดด โรงเรียนเชิญชวนไปประกวดแข่งวงดนตรี ชิงช้าสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวี ยืนบนเวทีจุดประกายให้ดี ถึงวันนี้ ยังจำได้ดีเส้นทางของสาวหมอลำ หน้าเวทีที่ให้โอกาสชี้นำ ผู้มีพระคุณของท่านหนูยังจดจำ แฟนประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืม หนูจะไม่ลืม ไม่ลืมแฟน เสียงลำใส่แคนอ่อนอ่อน เสียงลำอ่อนอ่อน ขอพรไหว้พระเจ้าใหญ่ ไปนำให้แฟนคลับสุขอยู่เป็นห่วง ให้อยู่นานอยู่ในวงการ ขอให้ได้ตั้งใจถือพลัง ชูชุดชีวีแอนอรดี ไม่ลืมพระคุณ ขอแฟนหมอลำอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮานะจ๊ะ โอ้ แม่นเบิดเลยบ่ ไม่มีวันนั้นก็ไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้ดีเส้นทางของสาวหมอลำกลางเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณของท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุน ไม่ลืมแฟน เสียงลำมาใส่แค่ออดอ่อนเอาเสียงลำมาออดอ่อนขอพรไหวพระเจ้าใหญ่ให้รับพระดีแฟนต้องทรงลูกพนมให้ผู้นำอยู่ในวงการขอให้ได้ ช่วยชุบชีวิตแอนอรดีมีพระคุณขอแม่การุณอย่าลืมเลย ขอแม่การุณ อย่าลืม ขอบคุณหลายๆขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณเสียงปรบมือค่ะแอนอรดีจ้า ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่มาให้กำลังแรงใจในมือนี้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาเที่ยวงานนะคะงานตลาดวัดโพแจ้เอ็กซ์โป 2023 ครั้งที่ 2 นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจ้า โอ้ งานมหกรรมอาหารตลาดวัดโพแจ้นะคะงานมีหลายมือหลายคืน
ครับ
ล่าสุดได้ข่าวว่าเมื่อกี้ในฟ้าเหลี่ยม
เมียน
แล้วเป็นหยังมันคือเศร้าเหลี่ยมบะดิ
นะ
คอยสิไปเปิดสำนักเหรอเด้ คอยบ่ได้เด้นี่คอยรู้สึกว่าแมนเหรอเด้นี่จะได้กับแมน
แต่ว่าอีหลีออกแอนอรดีไปทางไหนนี่ฝนก็ตกอีหลี
บ่เคยได้ฝนตกเลยเด้
บ่ค่อยได้เปียกน้ำมูเลย
คอยสิบอกสู่ฟังหมอลำใจกระลอยไปลำอยู่บ้านเฮาเนาะไปปิกนิก4-5 มื้อ
ครับ
เจอแต่ฝน อันนี้มือสุดท้ายก็ในหันคอยไปน้ำหอดว่ามีฝนเนี่ย ขังอีหลีอยู่ได้นี่เนาะ ขังอยู่ได้ของขัง
ของแท้
ของแท้ได้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้เดินทางมาพร้อมกับอรดีแบนด์ โอ้คือได้ติ๊บได้หยังหลายแถมมาเนี่ยผู้ใดล่ะ มือกอง โอ
มือกองกับมือเบสครับ
้ หนูว่าคนก็เยอะแล้วนะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมาอย่างนี้ก็ถือว่าเยอะสำหรับหนูแล้วขอบพระคุณมากๆ
แมนครับ
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็น้องเวฟนวพลค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันไปแล้วเนาะช่วงหนึ่งนะคะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
มีบอมีบุรีรัมย์มาจ่าอยู่เนี่ย
โอ้
มีอยู่ ขอนแก่น บ้านเดียวกันเด้บ้านเดียวกันเด้ สารคามบ้านยามีบ่จ้า
โอ้ คือหลายเลย
น้ำกำลังสีมาแล้วไปขนของ อุดรมีบ่อุดร บ้านเดียวกันกับมือกลองนี่
ครับ
นี่ ยาโสธรบังไฟโกมีบ่ ก็มาสิมาไล่อยู่นี่บ่ได้ร้องละเพลง
เปิดขึ้นก็คือสีบ่ได้ห้อง
คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสมุทรสาครพี่น้องบ้านเฮาที่มาเฮ็ดงานอยู่ไกลๆนี่
ครับ
แล้วก็มีงานมหกรรมอาหาร มีคอนเสิร์ตหลายๆคืนก็มาเที่ยวเนาะ
แม่ครับ
มา หาความบันเทิงนะคะเมื่อยจากงานมาแล้วไม่เมื่อยก็มานั่งกินเบียร์เบิ่งคอนเสิร์ตจังสี่ตัวเพิ่นว่า
ครับ ผ่อนคลาย
นะคะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับคุณมานิดด้วยแล้วก็พี่นิดด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสในค่ำคืนนี้ค่ะ เอ้าบ่มีหยังมาฝากนอกจากความสนุกสนานขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆจ้า